ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำกล้วยเชื่อมกันนะคะ อุปกรณ์ในการทำของเราก็คือ กล้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำตาลนี่ถ้าทางที่ดีเราก็ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อให้น่ารับประทานมากขึ้น แล้วก็มีมีด แล้วก็เขียง แล้วก็หม้อในการต้มนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลย คือเราต้องหั่นกล้วย หั่นปอกกล้วยตรงหัว แล้วก็ตรงท้ายนะคะ แล้วก็กรีดตรงเปลือกกล้วยนะคะ
กล้วยสุกมันปอกง่าย ทางที่ดี
กล้วยเราควรต้องใช้กล้วยที่แบบ
กึ่งสุกกึ่งดิบ
หรือกล้วยห่ามนั่นเองนะคะ แล้วก็หั่นกล้วยประมาณแบบนี้นะคะ
แบ่งครึ่ง
เพื่อให้พอดีคำ แล้วเราก็เอากล้วยมาแช่น้ำเพื่อให้ยางกล้วยออกแล้วกล้วยจะได้ไม่ดำนะคะ ก่อนที่เราจะต้ม
ทางที่ดีควรเป็น
น้ำปูนใส
น้ำ ใช่
แล้วเราก็เอาหม้อมานะคะ แล้วก็ใส่น้ำ
ให้พอประมาณกับกล้วยนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อยากหวานแค่ไหนเราก็ใส่เลย แล้วเราก็จะนำนำหม้อนี้ไปต้มให้เดือดนะคะ พอเดือดเสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยใส่ลงไป แล้วก็เคี่ยวให้กล้วยมี
ให้มันเหนียวเหนียวให้พอที่นะคะ
ค่ะ อืม
ก็แล้วแต่ความชอบของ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 แต่ละคนเนาะลืม
เลยเลย ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยเชื่อมของเรา
นี่
นี่
น่ากินมากเลย
สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายแดง
ใช่ แต่ก็
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญชิมคือนัทนะคะ เราจะให้นัทมาชิม มาเลยค่ะ เดี๋ยว
มาเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ลองชิมเลย ชิ้นเล็กๆ พอคำ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ทำหน้าตาอร่อยสิ
ก็ค่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ